สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ โคตรเท่เคอร์ติส โจนส์เปิดใจหลังพลาดจุดโทษเปแอสเชโดยข่าวนี้ครับเคอร์ติส โจนส์นะครับกองกลางชาวอังกฤษของลิเวอร์พูลนะครับยืนยันตนพร้อมแบกรับความรับผิดชอบในการยิงจุดโทษ แม้จะยิงไม่เข้าในเกมที่หงส์แดงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาลิเวอร์พูลครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง0-1 ในช่วงเวลาปกติทำให้สกอร์รวม 2 นัดเสมอกัน 1-1 จำเป็นต้องเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ 30 นาทีและสุดท้ายนะครับก็ไม่มีทีมไหนยิงเพิ่มได้ทำให้ต้องมาหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษหงส์แดงนะครับยิงไม่เข้า 2 รายนั่นก็คือดาวิด นูนเยสกับเคอร์ติส โจนส์ขณะที่เปแอสเชนะครับแม่นเป้ายิงเข้าทุกคนนะครับจบเกมเจ้าบ้านแพ้โดนจุดโทษ 1-4 ส่งผลให้โบกมือลาเกมฟุตบอลถ้วยใบโตยุโรปไปอย่างน่าเสียดายโจนนะครับโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับโดยยอมรับว่านี่คือประสบการณ์ที่สุดเจ็บปวดแต่ก็พร้อมแบกรับมันเอาไว้ดีกว่าที่จะปฏิเสธยิงจุดโทษผมพยายามที่จะช่วยทีมเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมสามารถทำได้ซึ่งมันมีความเสี่ยงและความล้มเหลวและเมื่อคืนนี้ผมสัมผัสถึงสิ่งนั้นด้วยตนเองผมสามารถใช้ชีวิตอยู่กับความผิดพลาดได้แต่ผมไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากไม่รับผิดชอบเหลืออีก10นัดเริ่มต้นด้วยนัดชิงลีกครับหรือคาราบาวครับโจนกล่าวทิ้งท้ายครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ